เปิด 6 คนดัง move on เร็ว อดีตจบไปแล้วชีวิตยังต้องเดินหน้า และมีความสุขต่อไป พวกเขาจึงพร้อมสละโสดมาอยู่กับคนที่ใช่ในปัจจุบัน ส่วนบางคนถึงยังโสดแต่ก็สดใสมากๆเลยทีเดียวครับ คนที่ 6 เบส รักวนี ความสวยระดับนางเอกและยูทูบเบอร์สาวสุดฮอตก็ไม่ต้องแปลกใจไปหรอกครับ ว่าทำไมเบสถึงได้โสดได้ไม่นานนัก ย้อนไปก่อนที่จะมารักกับตรงๆนั้นเบสเคยมองว่า move on ไวครับมาแล้วครั้งหนึ่ง เพราะว่าระยะเวลาความโสดที่สั้นเกินไป ซึ่งเบสก็ยอมรับบอกว่าเจ้าตัวนั้น move on ไวจริงๆครับแต่ไม่เคยคบซ้อน เวลารักก็ทุ่มหมดหน้าตัก พอเลิกจึงไม่มีอะไรให้ต้องเสียดาย ตอนนี้เบสกลับมาโสดแล้วครับ ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าจะ move on ไวอีกหรือเปล่าครับ คนที่ 5 แต้วณฐพร ทั้งชีวิตมีแฟนแค่ 2 คนนะครับ แต่ก็ไม่วายโดนหาว่า move on ไว หลังจากที่แต้วตัดสินใจยุติความสัมพันธ์กับต้นอาจอดีตแฟนหนุ่มที่คบกันนานเกือบ 15 ปีครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าอยู่ด้วยกันนานจนเหมือนเพื่อนกันไปแล้ว แต่เลิกกันได้ไม่เท่าไหร่ หัวใจแต้วก็เปลี่ยนเป็นสีชมพูหวานแหวว เปิดตัวรักใหม่กับไฮโซไนโรแมนติกชนิดไม่เกรงใจใครครับ แถมแต้วยังเปลี่ยนจากคนเรียบเป็นสาวคลั่งรักสุดแซ่บ เห็นแต้วมีความสุข FC ก็พร้อม support ทั้งคู่นั่นแหละครับ คนที่ 4 แมท ภีรนีย์ เส้นทางความรักเรียบง่ายมาตลอดครับ จนกระทั่งเลิกรากับแฟนหนุ่มไฮโซแพทที่คบมาราธอนกว่า 14 ปี เรียกได้ว่าเป็นรักแรกของแมท คบกันมาตั้งแต่เป็นวัยรุ่น พอเลิกกันแมทก็ออกอาการเสียศูนย์ครับ รู้สึกชาๆงงๆกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่แค่ประเดี๋ยวประดาวเท่านั้น เพราะว่าโลกได้นำพาสงกรานต์เข้ามาดามหัวใจทำให้แมทกลับมามีความสุขอีกครั้ง แต่สุดท้ายทุกอย่างก็มีช่วงเวลาของมันครับ ตอนนี้แมทกลับมาโสดสนิท เคลียร์หัวใจให้ว่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ คนที่ 3 พลอย เฌอมาลย์ ไม่ว่าจะปิดฉากรักเก่าไปสักกี่ครั้ง มัมพลอยก็ยังคงเดินหน้าต่อได้แบบสวยๆครับ ไม่เคยหมดศรัทธาในความรัก เหมือนอย่างล่าสุดที่เพิ่งจะโสดสนิทเลิกกับอดีตแฟนสาวคอดีนไปไม่กี่เดือนนะครับ ก็แววมาว่ามัมพลอยนั้นกำลังกุ๊กกิ๊กหัวใจอยู่กับหนุ่มรุ่นน้องโต้งทูพีที่โสดเหมือนกัน แถมโต้งนั้นยังเปรยว่าปลื้มพลอยมาตั้งแต่เด็กอีกต่างหากครับ แม้ว่าจะยังไม่มีใครออกมา confirm สถานะชัดๆนะครับ แต่ว่าภาพคู่แล้วก็แคปชั่นบน IG ของมัมพลอยก็ตะโกนหวานๆเลยแหละครับ คนที่ 2 แพท ณปภา คุณแม่สุดแซ่บตั้งแต่เลิกรากับอดีตสามีพ่อของน้องเรซซิ่งไปนะครับ แม่แพทก็เนื้อหอมขึ้นเรื่อยๆ มีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ต่อแถวเข้ามาจีบอย่างไม่ขาดสาย ซึ่งพอลองคบหาด้วยกันแล้วเนี่ยนะครับ คนไหนไม่ใช่ แพทก็พร้อมตัดสัมพันธ์ในทันที ไม่มัวเสียเวลามาเปิดโอกาสให้กับคนใหม่ ได้เข้ามาเรียนรู้กันต่อไปดีกว่าครับ เรียกได้ว่ารักเร็วเลิกไวจน FC ตามแทบไม่ทัน แต่ว่าใดๆก็คือแพทซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองมากครับ และที่เห็นสดใสขึ้นเป็นกอง ก็เพราะว่ากำลังคบเด็กอยู่ครับ คนที่ 1 พลอย หอวัง ถึงรักครั้งล่าสุดกับอดีตแฟนหนุ่มทูศิราช จะปิดฉากลงแบบไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นะครับ แต่พลอย หอวังก็ไม่ขอจมอยู่กับความโศกเศร้านานนัก เดินหน้าพบรักใหม่ทันที ซึ่งคนนั้นก็คือเต เตชนัน มือกลองวง Three Man Down เปิดตัวมาก็ทำเอาแฟนคลับพร้อมใจเชียร์แหละครับ เพราะว่าเคมีทั้งสองนั้นเข้ากันมากๆ มีความเป็นเด็กแนวติดๆไลฟ์สไตล์เหมือนกัน ไม่พอครับ หน้าตาทั้งคู่ยังแอบคล้ายกันอีกด้วย